กาแฟตอนเช้าครับ สวัสดีครับ โอ้ครับ ชัดเจนครับ รู้แล้วอะไรเสียนะครับ ไม่ต้องเช็คเลยครับ ตรงนี้ เอาเครื่องมานะครับ test เครื่องนะครับ test เครื่อง test เครื่อง ตอนนี้มันโหลดน้ำเข้า มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ เสียงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ กับตัวนี้ Panasonic ครับ เอ็น เอ เอส แปด ศูนย์ เอ หก นะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ต้องถอดนะครับ โทรไปแจ้งลูกค้าได้เลยว่าแกนเสียนะครับ เสียงนี้นะครับ ถ้าเกิดน็อตมันไม่วิ่งตามแกนนะครับ ถ้าแกนเสียนะครับ เสียงแบบนี้นะครับ ดูนะครับเสียงนะครับ ดูแค่มันดังนะครับ โอ้โหครับดังครับ แกนเสียนะครับ เครื่องนี้ผลิตปีไหนครับ ผลิต วันผลิตนะครับ วันผลิต วันผลิตบริษัทพานาประเทศไทยนะครับ วันผลิตนะครับ ไม่มีนะครับ อยู่ในว่าอยู่มีหมายเลขเครื่องนะครับ ไม่แจ้งวันผลิตนะครับ อ๋อ ปีห้าหนึ่งครับห้าหนึ่งตอนนี้ห้าหกนะครับ ไอ้ตอนนี้หก ตอนนี้หกห้านะครับ สิบสี่ปีนะครับ สรุปได้เลยครับแกนเสียนะครับ